โอ้ครับวันนี้เล่น,ลนหนังเรื่องแรกเป็นไ,ปไงบ้างครับใช่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณทาง GDS นะฮะแล้วก็ขอบคุณทางระลึกนะครับผมที่เอาต้าอูนะครับผมมาร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้ก็คือเอาใคกรก็ล้าใช่ไหมฮะึ่งสองครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบคุณนะครับผมทาง GDS นะครับแล้วก็ขอบคุณระลึกนะครับผมขอบคุณพี่ยอดพี่เสือละกาันนะครับที่เอาผมมาร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้เพราะว่าทจริงเนี่ยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้แสดงภาพยนตร์ นะครับผมเป็นเป็นปีนี้่ได้ทําอะไรใหม่หมๆเยอะมากแต่ข้อพยุนนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์นึงที่ใหญ่เหมือนกันตอนแรกที่ได้ยินมาว่าเอ้ยมีจีนสาชต่อเข้ามานะให้ไปเล่นหนังผีตลกซึ่งผมเคยพูดกับแฟนคลับไว้นานแล้วมากๆว่าแบบถ้าผมอยากเล่นหนังผมคนอยากเล่นหนังผีได้เป็นหนังผีตลกเพราะเราเป็นคนชอบดูอะไรแบบนี้อยู่แล้วเราชอบดูจังสแกนแต่เราในขณะเดียวกันเราเป็นคนแบบว่าสุนิยมในชอบดูหนังตลกด้วยเขา,าบอกว่าเราเป็นเฟิร์สชอยเลยยังไแงบบดีใจครับดีใจดีใจมากๆแบบดีใจที่เป็นเฟ แบบผมถามพี่เสือพี่เสือจริงไหมเนี่ยพี่เสือบอกเขียบนบทมาแบบ3ปีแล้วแต่พี่เสือผมเพิง่งเข้ามา2ปีเองนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเล่นพี่เสือแกก็แบบดูเราตามติ๊กต็อกอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเห็นเข้ามาแล้วเห็นความแบบช่วงหลังๆที่แบบว่าหัวเกรียนอะไรด้วยเขาเลยเห็นความแบบอยากจะเอาต้าอู่เนี่ยมาใส่ในน้ำมนต์ซึ่งจริงคาแรคเตอร์มันพัฒนามาตลอดก็ดีใจขอบคุณพี่เสือด้วยนะครับที่เอามาดวไหนที่มันโดนใจพี่เสือผมหรอผมว่าน่าจะเป็นคาแรคเตอร์แบบ ทรงผมหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยที่มันกุรุนๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางอันที่มันออกไปในโซเชียลมันก็จะเป็นตลกบ้างร้องเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ผมรู้สึกว่าดิเรกมิกของการเอาตัวละครของนักแสดเข้ามาอยู่ในแกงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่มารดีกันมากๆอะไรนะครับการแต่เป็นยังไงบ้างครับโอฮาครับคือผมก็บอกว่าผมมาถ่ายทำถ้าพยนตร์เรื่องนี้ไปพร้อมกับซีรีส์เซนตุริยอบเลิฟซึ่งอันนั้นเขาคือดราม่าหนักๆเลยในขณะเดียวกันที่กองนี้คอมเมดี้จัดๆอ่ะแล้วคือในหนึ่งอาทิตย์อ่ะ ซีรีส์สามวันหนังสามวันคือเอ NERGY ไม่เหมือนกันเลยเพราะว่ากองพี่อวอวัลลิวิชเขาจะจริงจังมากแต่ว่ากองคุณเฉืนเนี่ยคือทุกคนมันมันฮามันมันมีมุกไหลเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วคือจริงๆที่มันมากกว่านั้นคือผมว่าสังคมนักแสดงพวกเราเลยคืออย่างพี่เต๋อเองผมเจอเขาครั้งแรกเนาะแล้วก็อาไทยจริงๆทุกคนเลยผมเจอเขาังแรกแต่ว่าทุกคนมีอะไรมาแลกเปลี่ยนเยอะมากๆไม่ใช่แค่แบบว่ามุกอะไรเงี้ยแต่มันคือเรื่องราวในชีวิตเรื่องราวบรรยากาศต่างๆอะไรพี่เต๋อเนี่ยคือแบบ เล่นทุโนโกันไวมากๆเพราะว่าผมมีเรื่องที่แบบถามเขาแล้วก็มีอะไรที่เขาแชร์มาเยอะมากๆในมุมมองของคนที่มีประสบการณ์ในการอยู่วงการวงม,มาเกินกว่า10ปีอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ชมแล้วพี่เ <c oughs> ต๋อเดี๋ยวเขาเ่าไปชม <c oughs> เราได้วิชาอะไรจากเขาขนาดไหนครับจากพี่เต๋อเนะี่ยวิชาพี่เต๋อก็เยอะแต่พี่เต๋อจะเป็นวิชาในการใช้ชีวิตการทํางานต่างๆค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าเป็นวิชามุกฮาฮาเนี่ยจะเป็นอันไทยกับพี่มึงนี แบบพี่นุย้ยที่เขาจะสอนเราร้องที่เกย์าเราสอนเราเล่นบุกตับนั้นตับนี้อาไทยเขาจะมีแบบแรงๆบางที่เลยไหนี่เสือเราได้ขายของในเรื่องนี้ขายขายไปเยอะด้วยครับรที่เสือบอกว่าเออไหนๆคือต้องให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าผมมาเป็นตัวยืนตัวยืนยืนเฉยๆตอนเล่นยืนเรื่องคือหมายความว่านเรื่องบางทีมันต้องเล่าเรื่องเราอยากจะแวะเล่นมุกตลกเดี๋ยวทุกคนจะเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวไลังได้นี่ผมจะมาเล่าให้ฟังคือ มันเล่าม,มันมันจริงจังอยู่ mm hmm. อย่างเช่นตัวอย่างที่ออกไปบอกว่าต่อไปนี้ต้องมีโค้ชที่เรารู้ให่กันแค่นี้อ่ะเห็นว่ามันจะมีแบบมันมีความเดินเรื่องอะไรอยู่เนะี้ยที่แบบจริงๆอยากใส่มากแต่แค่ต้องบอกว่าแค่บทอ่ะที่มาบรรายอยู่ mm hmm. แต่ว่าคือต้องหมดต้องยอมรับว,ว่า mm hmm. อาทัยกับพี่หนู่น้ยคือเขาปรมารทานอะ่ะ mm hmm. ในขณะที่เขาแบบอินโฮไว้ไปได้อีกเรื่อยๆเลยเนะี้ย okay. แล้วอย่าง กองหลังกองนอะไรลหะคนก็รีบบอกมาเลยว่าเป็นเราเนี่ยเป็นตัวอเลืร์ที่สุดในกองเราจะแก้ต่างไหมฮะคือไม่คือผมอ่ะคือผมไม่แก้ต่างเพราะว่าผมรู้สึกว่าคือผมเป็นคนแบบโกเวกโวยวายอยู่แล้วแต่ผมจะโบกเวกโวยวายกับเฉพาะคนที่แบบว่าเรารู้สึกสบายใจด้วยเลยนะบางทีเราแค่แบบอยากอินเตอร์เทนเพราะว่าเขาในซีนไงในซีนผมยืนนิ่งไงผมเลยแบบว่ามาใช้ energy ข้างนอกแทนในขณะเดียวกันที่คนอื่นเขาในซีนเขาใช้พลังไปเต็มที่แล้วกลับมาเขาก็ไม่เหลือแรงเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าแรงเปลี่ยน คุณเอเดนเทนผมไดซีแล้วเดี๋ยวผมเอเดนเทนคุณหลังกล้องเองถือว่าตัวคาแรคเตอร์น้ำมนต์นี่ก็อยากให้แฟนๆฝากแฟนได้เลยครับใช่ก็ฝากถึงแฟนได้เละครับก็น้ำมนต์ก็เป็นอีกหนึ่งคาแรคเตอร์ที่ผม่คอนข้างรักมากๆเลไอย่างเงี้ยก็เป็นมันจะแตกต่างกับคุณซานแน่นอนแม้ว่าจะถ่ายในเวลาเดียวกันแล้วมันก็จะแตกต่างกับต้าอ๋่ยแน่นอนอะไรเนี่ยต้องไปรอดูกันว่าจะหลุดจะหายแค่ไหนแต่ว่าล่าสุดพรุ่งนี้แล้วเพลงใหม่ของเราใช่ครับพรุ่งนี้นะครับทุกคน ซิงเกิลใหม่ของต้าอู่ชื่อเพลงว่าละลายนะครับเก็นยังงงไบ้าซิงเกิลนี้เนี่ยผมตั้งต้นมาตั้งแต่แรกเลยว่าแบบอยากให้มันเป็นเพลงที่เรียกพิเศษความเป็นต้าอู่ออกไปอะไรเงี้ยความเป็นเพอร์ฟอร์เมอร์ซิงเกิลแดนเซอร์เอเดเตนเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยได้อย่างนี้ก็ที่ปล่อยไปก็จะมีท่อนแค่นี้แล้วก็มีไฮโน้ต ไฮโน้ต uh, ไปให้คนได้เห็นกันแล้วก็จะมีเห็นนักเอกมีแล้วเป็น,ปนพี่โยชิแต่ว่าทุกคนยังไม่ได้เห็นท่าเต้นเลยเพราะฉะนั้นจริงเราเก็บมาค่อนข้างเยอะอันนี้คือประมาณ0.5%ของเพลงเนี้ยปล่อยไป uh huh. คือเนื้อเพลงมันคือเป็นประมาณว่า mm hmm. เธอพอจนทาให้เราละลายแล้วผมรู้สึกว่าคนภาพแรกในหัวที่ขึ้นมาคือพี่โยชิคือผมเคยเจอเขาตามงานจริงๆไม่ว่าจะเป็น คือผมเป็นคนชอบดูคนแบบเห็นคนแล้วแบบหน้าสดแบบสวยมากเลยนะคือผมมีโอกาสได้เห็นเขาอออกงานด้วยแล้วก็เห็นเขาในชีวิตประจำวันทั่วไปด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเขาเขาทำให้คนละลายจริงอนะคือเขาทำให้คนแบบสตันนิ่งจริงๆรินนะ ต้องาจริงละลายไหมละลายจริงๆผมว่าละลายนะเขาเขาเขาคือเขาตั้งใจมากๆแล้วแบบว่าเขาซ้อมเต้นแบบถม้ว่าเวลาซ้อมไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาซ้อมเต้นเขาทำกันบ้านมาแล้วก็พอวันที่เข้าซีนจริงอ่ะมันมีซีนที่แบบว่าเข้าได้กับท่านเยอะคือสวยมากๆพี่ผมได้ดูเขาในระยะแต่ว่าแบบไม่กี่เซนติเมตรอ่ะแล้วมันสวยมากๆคือแบบ เราเองก็รู้สึกว่าเออดีอ่ะดีเพราะว่ามันได้เล่าเรื่องผ่านแฟนมีดี้ไปเลยอนะไรเงี้ยผมก็ได้รู้สึกในสิ่งที่ผมแบบรู้สึกจริงๆแล้วผมก็คิดไว้ว่ามันจะละลายก็ะละลายจริงแล้วก็เขาค่อนข้าง represent ความเป็นละลายออกมาได้ดีมากๆครับล่าสุดเพิ่งไปแฟนมีดี้มายังไงครับาาบรรยากาศเป็นไงบ้างบรรยากาศดีมากได้ไปแฟนมีทที่เกาหลีมาครับก็ไปกับน้องออปโร้ดครับเป็นแฟนมีทแบบต่อจากซิงเกิลเลิฟเลิฟนะครับก็ได้เจอกับ ได้เจอแบบเป็นแฟนเกาหลีคุณผมก็ค่อในข้างดีใจเพราะว่ามันก็ออรอบนี้เนาะมันเป็นการทำง,งานแค่วันเดียวแต่ผมไป4วันมันได้พักผ่อนได้ได้เดินเล่นในอากาศดีๆอะไรเงี้ยมันค่อนข้างฟูลฟมากเพราะว่าอยา่างสมมติผมเดินที่ไทย,ยอะไรเงี้ยหนึ่งลอากาศร้อนเลยสองแบบผมก็แบบเกรงใจคนอะไรเงี้ยเวลาแบบไ,ไ,ไปๆมาๆ,ๆก็ต้องมีพี่คนอื่นตามไปด้วย,ยอะไรเงี้ยแต่พอไปอยู่ที่เกาหลีแบบคนไม่ค่อยไม่เราไม่ค่อยมีคนรู้จักเลยเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ทางขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันได้แบบมันได้แบบเดินไปเรื่อยอ่ะ ใช่แล้วคือประเทศเขาแบบมันเย็นมากๆเลยแล้วอีกอย่างคือผมอะไม่ไม่เคยรู้เลยว่าผมาเป็นแฟนคลับเกาหลีเยอะเพราะว่าครั้งแรกที่ผมได้ยินจากบริษัทว่าเออจะมีแฟนมีที่เกาหลีเหจะจัดได้จริงๆหรอบัตรจะขายหมดไหมเพราะเราเกรงใจกลัวแบบไปแล้วมันไม่มีคนดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการว่าคือบัตรขายหมดแล้วก็แบบมันคือคือมันมันได้เห็นได้มีโอกาสได้เห็นเลยนอกจากแฟนก็ค่อนหมดอะไรอย่างเงี้ยแบบบางคนที่ตามเราไปนั่งไปที่แล้วแบบ,บเราเห็นคนเกาหลีเราได้ไปบ้านเขาจริงแล้วยังมีคนอื่นอ่ะ ผมโคตรประทับใจเลยนะแบบเป็่สึกแบบว่าเออเราเรามีแฟนคลับที่เกาหลีจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต่างไปก็จะสรดไปกันไแล้วเราเองก็สุดไปกับรายการที่มาหาดด้วยใช่คือผมผมแบบว่าอยากจะขอบคุณแล้วกันที่แบบว่าแบบรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราสองคนต่อโขอบคุณแฟนคลับเกาหลีมากคันสันดีดาเรจะมีที่ไหนก็เดี๋ยวมีมีทุ่งประกาศไปครับเป็นที่นานหนิงครับผมก็เป็นประเทศจีนนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะไปในเดือนธันวาคมครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้านะก็จะมี มีหลายที่เลยมีญี่ปุ่นแล้วก็มีโซนอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับก็ฝากถึงแฟนๆด้วยนะครับผมสำหรับแฟนมิทติ้งครั้งต่อไปนะครับของต้าอู่นะครับผมที่นานหนิงนะครับผมแล้วก็จะมีจะมีญี่ปุ่นในต้นปีนี้นะครับแล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆนะครับผมในเดือนธันวาคมนี้ดุสิตเฟสติวัลบอกได้เลยว่าจัดเต็มแน่นอนละลายพร้อมจะออกไปยครับพี่สนละลายนะครับแต่ว่าที่สําคัญนะครับวันที่27พฤศจิกายนนี้นะครับผมทางช่องวันนะทางวันดุสิตนะครับผมเพลงละลายนะครับผมจากห้าอูแล้วแล้วยิ่แบ่งเป็นและ ทุกคนดูเสร็จแล้วใช่ไหมฮายที่เจ็ดฟูดฟังพูดละลายแล้วพี่คุณเข้าสิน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 รันรันรันสิจะได้เจอกับน้ำมนต์ออกมาละลายเตือนไปเดินแล้วยว่าอย่าลืมมาชาเลนจ์กันใช่อย่าลืมมาบีเต้นชาเลนจ์แน่นอนส่วนใครอยากร้องร้องเลยใครเต้นเต้นเลยผมไม่เต้นไม่ร้องแล้วเหนื่อยฮะโอเคขอบคุณค่ะมันยากโอเคที่เจะลง ไอ้อเอ้ยภาพนี่ครับโอเคโอเคครับอย่าทะเลาะกันฮะกำลังไปฮะกำลังไล่ให้ฮะขวตรงกลางงอนแล้วตรงนี้งอนแล้วอ่ะเดี๋ยวผมไล่ไปนะ เดี๋ยวอันนี้ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะโอเคพี่พี่โอพี่พี่